สนับสนุนโดย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเป็นประจำนะครับกับผมพงษ์พสุนาพรหมและรายการ Gift Inspire ครับ แรงบันดาลใจสร้างได้ด้วยตัวคุณนะครับ วันนี้รายการของเรามีแรงบันดาลใจดีๆ มาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้มีเรื่องราวชีวิตที่เข้มข้นมากๆ และผมอยากให้ท่านผู้ชมติดตามชมเรื่องราวของเธอตั้งแต่ช่วงที่หนึ่งจนถึงช่วงสุดท้ายในรายการเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับ เรามาพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจของแขกรับเชิญท่านนี้กันดีกว่า ผู้บริหารระดับ Paradise จากธุรกิจเครือข่ายของกิฟฟารีนนะครับ คุณสมจิตร แซ่ลิ้มครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณสมจิตมีชื่อเล่นไหมครับ
พี่ตุ่มค่ะชื่อตุ่ม
พี่ตุ่มผมเรียกพี่ตุ่มกันแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ทุกคนที่มานั่งตรงนี้เนี่ย ผมจะต้องทำหน้าที่ในการเจาะลึกถึงเรื่องราวในอดีตกันทุกคนเลย ผมถามพี่ตุ่มกันบ้างดีกว่าว่า เกิดที่ไหนโตที่ไหนแล้วก็ชีวิตวัยเด็กของพี่ตุ่มเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เกิดที่สระบุรีค่ะ
เป็นคนสระบุรีครับ
ค่ะคนสระบุรีค่ะ เสร็จแล้วโตพี่น้องทั้งหมด
พี่น้องกี่คนคุณที่บ้านทำอะไรบ้างตอนเด็กๆ เล่ามาได้เลยฮะ
ค่ะ ที่บ้านทำไร่ค่ะ
ครับ
พี่น้องทั้งหมดแปดคนค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วทำไร่ การทำไร่เนี่ยเนาะ พ่อก็ต้องลงทุนเยอะ
ครับ
ลงทุนเยอะ แต่แล้วพอไม่ ไม่ไหวจริงๆก็ต้องขายที่ใช้หนี้เขา
ชีวิตช่วงนั้นตอนตอนตอนเป็นเด็กเนี่ยเรียกว่าคุณพ่อเนี่ยเลี้ยงดูลูกแปดคน
ค่ะ
ด้วยการทำเกษตรกรรม
ค่ะ
ทำไร่ที่บ้านนี่เป็นไร่อะไรฮะ
เป็นไร่มันไร่ข้าวโพดค่ะ
ไร่มันไร่ข้าวโพด
ปลูกผักอย่างนี้ค่ะ
ครับครับ แล้วตอนเด็กๆพี่ต้องช่วยคุณพ่อทำอะไรไหมฮะ
ช่วยค่ะ ช่วยทุกอย่างเลยตั้งแต่พอเริ่มทำได้
ครับ
ค่ะ ตั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกแปดคน
ค่ะ
พ่อหาเลี้ยงลูกทั้งแปดคนจากเนี่ยไร่อ้อยเอ่อไร่ข้าวโพด
ค่ะ
ไร่มันมีทั้งหมดกี่ไร่ฮะ
ช่วงนั้นเมื่อก่อนมี
พื้น
มีเยอะมากก็คือเป็นร้อยไร่
เป็นร้อยไร่เลย
ค่ะ
เรียกว่ารายได้น่าจะดีสิครับ
แต่ขาดทุนค่ะ
อ๋อแต่ขาดทุน
ค่ะเอาเอาเงินเข้ามาก่อน
ครับ ครับ
แล้วก็ทำ พอทำเสร็จแล้วขาดทุนก็ต้องสุดท้ายก็ต้องขายหนี้ใช้ให้ที่เข้าไปบ้างค่ะ
ขายไร่ ขายที่ใช้หนี้ไป
จ้ะ
จากร้อยกว่าไร่ที่เป็นที่ดินของเรา แต่เราไปยืมเงินเข้ามาลงทุนใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เบ็ดเสร็จขาดทุนเหลือกี่ไร่ฮะที่ขายไป
ปัจ ค่ะ ปัจจุบันนี้เหลืออยู่สามไร่ค่ะ
สามไร่จากร้อยกว่าไร่
ค่ะ
ชีวิตช่วงที่พลิกผันตอนเด็กๆเนี่ยถือว่าลำบากไหมฮะ
ถ้าตัวเองคิดว่าลำบากไหมเมื่อก่อนไม่คิด แต่มาสงสารที่พ่อ เป็นอัมพาตทำงานไม่ไหวเลยค่ะ
ครับ ครับ
เสร็จแล้วพอได้เรียนบ้างเล็กน้อยอยู่พอขึ้นป หก หลังจากนั้นก็ต้องหนีเข้ากรุงเทพทำงานเพื่อส่งเสียที่บ้าน
คำว่าหนีเข้ากรุงเทพเนี่ยคือเรียนถึงป หก
ค่ะ
ตอนเข้ามานี่แปลว่าไม่ได้บอกที่บ้านอย่างนี้เหรอ
ไม่บอกหนีตามญาติมา
เพราะว่าที่บ้านเขาคงยังอยากให้เรียนต่ออย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ไม่ไหวแล้ว
ส่งไม่ไหวแล้ว
ค่ะมีน้องอีกสองคนจ้ะ
มีน้องพี่เป็นคนที่หก
ค่ะ
เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นฉันเรียนเท่านี้ก็ได้ ชีวิตตอนนั้นมันสุดๆแล้ว ขอเข้ากรุงเทพมาหางานทำดีกว่า
ค่ะ
หนีมากับญาติ นี่ยังดีนะว่ามากับญาติใช่ไหมฮะเข้ามากรุงเทพตอนนั้นก็อายุสักประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สิบสอง สิบสาม ได้
ได้ค่ะได้สิบสอง
แล้ว ที่บ้านก็ไม่รู้ว่าหนีเข้ามาตอนนั้น
ครั้งแรกไม่รู้พอตอนหลังญาติก็ส่งค่ะ
ไม่รู้ ก็ต้องบอกแล้วเนอะเขาก็ต้องส่งข่าวเนอะ
ค่ะ
ว่ามาอยู่ด้วยกัน แล้วมาทำอะไรในกรุงเทพครับ
เป็นลูกจ้างรายเดือนเลี้ยงเด็กค่ะ
ในใจตอนนั้นน่ะหวังว่าการไม่เรียนต่อ การเข้ากรุงเทพมาหางานทำ น่าจะเป็นทางออกในการแบ่งเบาภาระของที่บ้าน
ใช่ค่ะ
และก็กะว่าถ้ามีเงินเหลือเก็บก็จะส่งไปให้พ่อ อย่างน้อยที่สุดก็ได้ดูแลพ่อด้วย
ค่ะ
คิดแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
ปรากฏมาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
ค่ะ
ได้เงินเดือน โทษนะฮะที่ต้องถาม เพราะว่าผมกำลังจะบอกว่าเป้าหมายของพี่ตุ่มเนี่ยแกกะจะส่งเงินกลับบ้าน
ค่ะ ค่ะ
พอเข้ามากรุงเทพเป็นพี่เลี้ยงเด็กอายุ สิบสอง สิบสาม แต่ต้องเลี้ยงน้องเล็กๆเด็กทารกเนี่ย
ค่ะเด็กฝาแฝด
เขาเขาให้สตางค์ให้เงินเดือน
เดือนละห้าร้อยอะค่ะ
ประมาณ เดือนละห้าร้อยบาท
ค่ะ
แต่กินอยู่ที่บ้านเขา
ค่ะ
แล้วเราได้ใช้สตางค์ไหม
ไม่เคยได้ใช้ค่ะ
ส่งหมด
ส่งหมดค่ะ
ห้าร้อย
ค่ะ
ทำงานตั้งแต่อายุ สิบสาม เป็นพี่เลี้ยงเด็ก
ค่ะ
อยู่กี่ปีฮะ ทำอยู่กี่ปี
อยู่มาจนอายุสิบ สิบเจ็ดปี
โอ้ ประมาณ สี่ห้า ปีได้
ค่ะ
ครับแล้วไปทำอะไรต่อครับ
สิบเจ็ด เหนื่อยมากรู้สึกเหนื่อยมากพอกลับเข้าไปในสำนักเขามีสำนักแม่ชีอยู่ที่บ้านก็ได้ไปสวดมนต์ไหว้พระ
ครับ
ตอนนี้ก็ช่วงนั้นก็มีผู้ชายที่เขาอยากจะมาขอ
ครับ
ผู้สูงอายุก็จะบอกว่าลำบากนะถ้ามีครอบครัวตอนนี้
เพราะเราเพิ่งอายุ สิบเจ็ด สิบแปดเองครับ
ค่ะ แต่แล้วก็พอคุยกันถึงเรื่องลำบากเข้าใจตรงนั้นก็ตัดสินใจโกนหัวบวชชีเลยหนึ่งปีปีกว่าค่ะ
เดี๋ยวนะ เหตุผลที่บวชชี เพราะว่ากำลังตัดสินใจว่าจะแต่งงานดีหรือเปล่า
ค่ะ
มีผู้ชายมาชอบ แต่เป็นคนที่มีอายุหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่คนรอบข้างญาติพี่น้องบอกอย่าแต่งเลย อายุแค่นี้เองจะรีบแต่งไปทำไมลำบาก ตอนนั้นเรารักเขาหรือเปล่าฮะ
ยังไม่รู้จักว่ารักเป็นอย่างไร
ยังไม่รู้ ยังไม่รู้จักว่ารักเป็นยังไง เพราะว่าเพิ่งอายุ
ค่ะ
สิบเจ็ด เอง
ค่ะ
แล้วคุณพ่อรู้ไหมว่าเราจะบวชชีตอนนั้น
เสียชีวิตแล้วค่ะ
คุณพ่อเสียแล้ว
ค่ะเนื่องจากเนื่องจากว่าอัมพาตตอนหลังเสียชีวิตแล้วที่การบวชนี้ก็เนื่องจากพ่อไม่อยู่แล้วด้วย
โทษ เอ่อเหตุการณ์มันก็ประเดประดังเข้ามาในชีวิตคุณพ่อเสียอายุตอนเราอายุเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ สิบสี่ค่ะ
สิบสี่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
สิบเจ็ด นี่เรียกว่า เอ่อ คุณพ่อไม่อยู่แล้วคุณคุณคุณ
ไม่อยู่แล้วค่ะ
คุณแม่ฮะ
แม่ลำบากมากตอนนั้นนะคะ
ครับ
ต้องรับจ้างกินถากหญ้าตามบ้านวันละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ เมื่อก่อน
คุณแม่
ค่ะ
ตัดหญ้าตามบ้านได้วันละยี่สิบห้า
ค่ะถาก
บาท
ค่ะ
เรามองชีวิตตัวเองตอนนั้นโทษนะครับ เรา เรามีความหวังกับชีวิตของเราไหมว่า ชีวิตเราจะต้องเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น หรือ หรือคิดว่านี่คือชะตากรรมที่เราต้องยอมรับ
มีความคิดว่าทำยังไงก็ได้จะต้องให้ดีกว่านี้
ยังสู้อยู่
ค่ะ สู้อยู่
ยังสู้อยู่ ยังไม่ยอมแพ้กับโชคชะตา
ไม่ยอมค่ะ ไม่ยอมตลอด
คิดว่าจะต้องทำทุกอย่างที่มันจะต้องดีกว่านี้ให้ได้
ค่ะ
แต่ในจังหวะนั้นเองตัดสินใจบวช คนเราเนี่ยครับ การบวชเนี่ยก็มีอยู่สองอย่าง
ค่ะ
บวชเพราะว่าศรัทธาในพุทธศาสนา กับบวชเพราะว่าอาจจะมีความไม่สบายใจ
ค่ะ
เกิดขึ้นในใจ แล้วก็คิดว่าต้องการหาทางสงบ
หนึ่ง
จริงไหมฮะ
ค่ะ
อันนี้อาจจะมีเหตุผลหลายๆอย่างนะครับ แต่ผมวิเคราะห์ความคิดส่วนตัวเท่านั้นเองว่าหนึ่งศรัทธาจริงอยากศึกษาพระธรรม อันที่สองมีความไม่สบายใจ เลยอยากจะพึ่งพาร่มเงาของพุทธศาสนาช่วยทำให้เรารู้สึกใจมันเบามากขึ้น
ค่ะ
พี่ตุ่ม
รู้สึกเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยกับชีวิต
ค่ะ เหนื่อย
เลยตัดสินใจละทางโลกไปบวช
ค่ะ
ตอนบวชมีเป้าหมายไหมว่าจะสึกหรือไม่สึก
ไม่อยากสึกค่ะ
ไม่อยากสึกเลย บวชตอนอายุสิบเจ็ด บวชชีโกนหัวเลย
ค่ะ
นะ ชีวิตในช่วงการบวชชีเป็นยังไง
ช่วงบวชชีมีความรู้สึกว่าดีมากกับ กับความคิดที่ได้ข้อชี้แนะได้การปฏิบัติ
ครับ
ดีมากจนแทบไม่อยากสึกออกมา แต่ก็สงสารแม่ แม่ต้องทำงาน
อืม
ค่ะ
มีห่วง
ค่ะ
ก็เหมือนกับในใจเหมือนเราเห็นแก่ตัวไปไหม มาบวชอยู่ตรงนี้ แต่แม่ก็ต้องทำงานหนักอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ในที่สุดก็
สึกออกมา สึกออกมาทำงานอีก แต่ก็ไม่พ้นลูกจ้างรายเดือน
บวชชีอยู่กี่ปี
ปี ปีเศษ ปีกว่าค่ะ
ปีเศษตอนสึกออกมาก็เพิ่งอายุ สิบแปด ปีกว่าๆเอง
ค่ะ
ก็มาทำงานอีก กะว่าจะเอารายได้ตรงนี้ไปช่วยแบ่งเบาคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นลูกจ้างอีก ทำอะไรฮะ
เป็น ลูกจ้างรายเดือนอีกเหมือนเดิม ต้องกลับไปเลี้ยงเด็กฝาแฝดอีกสองคน
ครับ
รู้สึกเหนื่อยมาก
ไปเป็นพี่เลี้ยงอีก
ค่ะ
ครับ
ไม่พ้นตรงนี้เลย
ที่กรุงเทพเหรอครับ
ค่ะ กรุงเทพค่ะ
ทำไมตอนเลี้ยงเด็กครั้งแรกก็เลี้ยงแฝด ตอนเลี้ยงเด็กครั้งที่สองก็เลี้ยงแฝดอีก
ใช่ค่ะ
โชคชะตานี่ถูกเลี้ยงเด็กแฝดป่ะ
ใช่
<laughs> เคยคิดไหม
ค่ะ
ทั้งที่เป็นคนละคู่ใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
จนเบื่อเลย
อืม
ถ้าไม่มีลูกตัวเองก็จะไม่เลี้ยงอีกต่อไป
ครับ
ค่ะ
ในที่สุดเราทำงานมาชีวิตของผู้หญิงสาว อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ เนี่ย ก็ต้องได้มีโอกาสพบกับเรื่องราวของความรักกับชายหนุ่มบ้าง เป็นยังไงความรักของพี่ตุ่มเกิดขึ้นตอนไหนอายุเท่าไหร่
โหดร้ายค่ะ
โหดร้าย
ค่ะ ก็มาอายุ ยี่สิบห้า ปี ตอนหลังจากเลี้ยงเด็กนี้แล้วก็มาทำงานโรงงาน ตอนนั้นคือยอมรับว่าโหดร้าย
อ้าวท่านผู้ชมครับความโหดร้ายที่พี่ตุ่มพูดถึงเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามฟังพี่ตุ่มเล่าเรื่องราวของเธอกันดีกว่านะครับและท้ายที่สุดนี้ความโหดร้ายนั้นมันได้ผ่านพ้นไปแล้วล่ะครับยังไงก็ตามท่านผู้ชมมาติดตามกันต่อในช่วงหน้านะครับ
ค่ะ
มีหนี้ก้อนหนึ่ง
ค่ะ
เลิกทางกับสาแยกทางกับสามี
ค่ะ
มีลูกต้องเลี้ยงดูอีกสองคน
ใช่ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นในใจของผู้หญิงตัวคนเดียวคิดอะไร
ทำอย่างไรก็ได้ที่จะต้องหาวิธีไหนก็ได้ไม่ต้องลงทุนแล้วเอาแรงสู้เพื่อที่จะได้เงินมาเลี้ยงลูก
ครับ
ให้อยู่ได้ทั้งสองคน
ครับ
ค่ะ